สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ฝ่าย Channel ชัยมงคลนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมารับชมการเปิดราคาเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มี สายเลือด ดังๆนะครับมีลูกของเพชรสยามด้วยครับ เปิดราคา ให้เกษตรกรเข้าถึงนะครับ ที่โชว์อยู่หัวคลิปก็จะเป็น ID Line ของทางช่องนะครับ 0989880053 นะครับสนใจการเปิดราคาก็แอดไลน์ไว้นะครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผมโหน่งควายไทยครับวันนี้พามาเปิดที่บ้าน ทับทรายครับ หมู่ 7ครับ
ครับผมอันนี้เป็นข้อของโหน่งควายอุทัยนะครับ
ครับครับ
เราเริ่ม แม่นี้เลยเนาะ
ครับครับ
แม่นี้ชื่อแม่อะไรนะเนี่ย
แม่มณีทรัพย์ครับ
ชื่อแม่มณีทรัพย์นะครับ
ครับ
ส่วนสูงของแม่มณีทรัพย์นี่34 35นะครับ
ครับ
ให้ลูกกี่ตัวแล้วเนี่ย
ตัวที่3ครับเนี่ย
ตัวนี้คือตัวที่สาม
ครับ
อันนี้คือเป็นพี่สาวเขา
ครับครับ
สามชีวิตนี่เปิดเท่าไหร่ครับ
75ครับ
75นะครับ 75,000แล้วลูกตัวโตนี่เป็นพ่อไหนครับเนี่ย
ครับ พ่อคุ้มฝูงครับ
พ่อคุมฝูงนะครับโอ้มาดีเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
อันนี้น้องเขาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
อายุของพี่สาวก็นี่ครับเพิ่งเห็นน้องอายุประมาณ5 เดือนนะครับเนี่ยเป็นลูกใครเนี่ย
เป็นลูกเพชรสยามครับ
เพชรสยาม
ครับ
นี่คือลูกเพชรสยามนะครับมีใบใช่ไหม
ครับครับนี่ครับ
มา นี่นะครับเพชรสยาม วันที่กำหนดคลอดนะครับคือวันที่16 มีนา 65นะครับนี่ครับ16เอ้ยวันที่กำหนดคลอด10 กุมภา 66นะครับแล้วก็วันที่ผสมก็คือ16 มีนา 65นะครับ วันที่คลอดก็คือ10 กุมภา 66ครับ นับได้แล้วได้5 เดือนนี่นะครับ5 เดือนนี่เป็นเพศผู้นะครับ เราเข้าไปข้างในได้ไหม
ได้ได้ครับได้
ไปเข้าไปดูข้างใน นี่ ลูก ของเพชรสยามนะครับดูฐานเขา ดูทรงเขาก็ เขาออกเปิดนะครับฐานเขาใหญ่นะ
ดอกเขาดีพี่
ดอกเขาดีครับนี่ ดอกเขาใหญ่ดี เป็นเพศผู้5 เดือนนะครับ นี่แม่ของเขา แม่ก็ เพิ่งจะให้ลูกได้3 ตัวนะครับ ชื่อแม่อะไรนะ
มณีทรัพย์ครับ
แม่มณีทรัพย์นะครับ ออกสี เทาๆนะครับ สีดอกเหลา ใบหูสีขาวเป็นแม่ไทย 100% ครับ มีอ่องนะครับ แข้งขาก็ ดีครับ
เจ้าของเก่าเขาขังไว้ที่มันไม่นั่นนะครับแล้วเขาจะไปเก็บเงิน
อ๋อ
ก็เลยขายออกมาครับ
ควายเลี้ยงใน เลี้ยงคอกกันนะ
ครับครับ
เลี้ยงคอกก็ลักษณะควายเลี้ยงคอกก็สังเกตไม่ยากนะครับ ไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่ก็ เขาเรียกว่าควายยืนคอกยืนโคลนนะครับ จะไม่เหมือนควายไล่ทุ่ง บางที อาจจะ เห็น เล็บ นะครับ เล็บเนี่ย ควายไม่ได้เดินก็จะออกยาวๆหน่อยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ควายก็คอกนี้ที่ได้มาเขาเป็น ควายที่ ไม่ค่อยมีที่ให้เดินใช่ไหม
ใช่ใช่ครับขังอย่างเดียวครับ กินก็ฟางพี่
นี่นะครับ สามชีวิตนะครับ พี่ตัวพี่เป็นเพศเมียนะครับตัวน้องเป็นเพศผู้นั่นคือพ่อฝูงนะครับ
ครับเพศเมียครับ
รูปลักษณะดีเหมือนกันนะน้องอ่ะไอพี่อ่ะเนี่ยเห็นไหม หางนี่สวยครับ หางสวยดี
ผิวดีพี่เขา
พวงหางใหญ่นะครับ ท้ายดี นี่คือท้ายของลูกของ เพชรสยามนะครับ โอ้กระเบนหางใหญ่ครับ ตัวนี้กระเบนหางใหญ่ ลักษณะแม่ยาวลูกยาวยาว มา
ไม่ดุไม่ดุพี่ ทำงานจะเล่น
ยังไม่มีชื่อยังไม่ได้ตั้งชื่อ นี่ เป็นแม่ลูกของพ่อฝูงนะครับ ตัวนี้ยาว แต่มีความยาว แม่นี่ยาวว่ะ
แม่มันจะเหมือนแม่มันแม่จะยาวๆนะพี่นะแต่อนาคตมันท่วมแม่มันแน่
อายุเขาก็ประมาณขวบเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ น่าจะขวบครึ่งนี่แหละหรือยังไงนี่แหละครับ เพราะว่าน้องเขาอายุ5 เดือนนะครับ มาดูแม่กัน แม่นี้ก็ มีลักษณะนะครับ อยู่ตรงโคนหูนะครับ มีทัดมาลานะครับ มีทัดมาลา แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีหาบเงินหาบทองนะครับ อยู่ตรงสวะนี่ก็ ฝั่งนู้นก็มีครับ
5,000 บาทครับ
75,000 บาทนะครับ เดี๋ยว ยาลูกยา ก็สนใจ
น่าซื้อเลยพี่ถามตัวนี้นะ
3 ตัวนะครับ 75,000นี่ต่อรองได้นะครับ
ครับเอาไปพัฒนาครับ
ได้ลูกเจ้าเพชรสยามไปก็เป็นหลานของลุงเพชร
ใช่
เป็นหลานของลุงเพชรนะครับ เป็นเพศผู้ น่าจะมาดีพอสมควรครับตัวนี้ เพราะว่าแม่นี่ก็น่าจะน้ำนมดีเหมือนกันนะดูจากพี่เขา
ครับครับ
เนี่ย
ตอนแรกมาผอมพี่มาอยู่กับผมทำท่าดีขึ้นนะครับเนี่ย
นี่นะครับ อ๋อ
เริ่มจะ
บางทีควายที่เขาเลี้ยง ไม่ได้ปล่อยนี่นะ
ใช่ใช่พี่
ควายจะอ้วนจะผอมก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของมีหญ้ามีอะไรให้กินถึงไหม มันไม่เหมือนเขาออกให้กินเองนะ
มาไม่ใหม่มันเดินตะเวนนะพี่วายเหมือนมัน ไม่เคยได้เดินนะ
ครับ
มันโอ้โหตะเวนแล้วเดินรอบหมดโอ้โห
เหรอ ออกเขาลาดตระเวนเลยใช่ไหมแสดงว่าเคยเป็นทหารนะเนี่ยนะ
โอ้โหพี่
ใช่ไหม
มันบอกคล้ายๆเหมือนกูหลุดออกจากตรงนั้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> นี่นะครับท่านผู้ชมครับอยากจะได้ควายแม่ลูก อยู่ในท้องมีไหมตอนเนี้ย
น่าจะท้องว่างพี่
เหรอ
ครับ
โอ้ตอนนี้น่าจะท้องว่างนะครับเพราะว่า อยู่ที่ เขาอยู่มาก่อนเนี่ยก็ไม่มีตัวคุมฝูง
ไม่มีครับ
นะครับท่านผู้ชมอยากจะได้ควายแม่ลูกไปเลี้ยงแบบ เลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับมีความสุข ในช่วงฟ้าฝนแรงนี่นะครับบางท่านก็อาจจะคิดว่าจะทำไร่ทำนาแต่ว่าฝนฟ้ามันแรง มันแรงแล้วก็ลองเปลี่ยนดูครับมาทำนาควายดูนะครับ เอานาที่ไม่ได้ทำนี่แหละครับมาเลี้ยงควาย บางทีก็อาจจะดีขึ้นนะครับซื้อไป 75,000เนี่ยได้ตัวเนี้ยตัวเมียแม่ก็เป็น2บ่อแล้วนะบางทีลูกก็ อีกสักหน่อยก็เดี๋ยวขึ้นสัตว์แล้วนะครับ
แต่ลูกดูจากการใจลูกมันนะพี่เฮ
นี่
จะสูงกว่าแม่แล้วนะ
ใช่แม่ลูกนี่จะเท่าแม่แล้วนะครับดูลักษณะของ การเลี้ยงลูกนี่น้ำนมแม่น่าจะดีนะครับตัวนี้ ฉะนั้นนะครับตัวผู้ตัวนั้นฐานเขาดีครับเป็นลูกของ เพชรสยามนะครับลูกเพชรสยามเนี่ยผมเพิ่งเห็นนะครับเนี่ยตัวแรกเลยแหละ ผมเพิ่งเห็น เพราะว่าเพชรสยามเนี่ยเขาจะมี เอกลักษณ์โดดเด่นก็คือทรงเขานะครับทรงเขาจะเปิด เป็นเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาวัยรุ่นนั่นแหละ หันถ่ายมาอีหลาหันถ่ายมา
สวยกำลังดีเลย
หันถ่ายมา นี่รังนมใหญ่ครับ รังนมใหญ่ ไปทางพุ่นไปทางพุ่นเจ้า
ไปถอยลูก
นี่ท้ายดีครับ นี่มาแล้วนี่เห็นไหม หัวโหนครับหัวโหนดีแล้วก็ ฐานเขาดี อู้เขาใหญ่เขาใหญ่ครับ ดูเหมือนจะหนาเนี่ยนะ ดูแต่คุยหน้าแต่คุยหลังนะครับ
มันต้องรอดูอายุสักหน่อยพี่อย่างเงี้ยนะ
หนาดี ดูแข้งขานี่แข้งขา
คอขาดีเลยควายอ่ะ
น่าจะมาดีนะ เรื่องของพี่ก็ดีนะนี่นะแข้งขาพี่เนี่ยลำคอ
ครับ
นี่นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับ แม่มณีทรัพย์3ชีวิตนะครับ 75,000 บาทครับท่านผู้ชมครับ
หน้าไปครับ
เดี๋ยวจะพาไปดู ลูกของใครนะ
เหินฟ้าครับ
เหินฟ้านะครับไปเราไปชมทางนู้นเป็นเพศผู้ครับ
JT Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
มาแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่ เป็นลูกของ เจ้าเหินฟ้านะครับตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
20 เดือนกว่าๆ20 เดือนหน่อย
20 เดือนหน่อยๆนะครับเป็นเพศผู้นะครับ
ๆเพศเมียพี่เมียพี่
โอ้เป็นเพศเมียด้วยนะครับโอ้นี่
ครับครับ
โอ้มองนึกว่าตัวผู้ นี่นะครับลูกเหินฟ้านะครับ เป็นเกิดจากการทับจริงนะนี่นะ
ใช่ใช่ครับ
เกิดจากการทับจริงเขาบอกว่าคลอดวัน ไหนนะวันคลอดวันที่19เดือนอะไรเดือน6ใช่ไหม ปี64นะครับนี่ โอ้เป็นเพศเมียด้วยครับยาว มีเอกสารนะครับรับรองว่าเกิดจากการทับจริงเมื่อก่อนเนี่ยเหินฟ้าอยู่ที่นี่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
น้องช้างนี่นะครับเนี่ยน้องช้างนี่นะครับ
อยู่น้องช้างครับ
ใบหูยาวนะครับมีตาแต้มหน้านวล หูขาวนะครับแต่ว่าค่อนข้างจะย้อนแสงนะครับท่านผู้ชม ต้องขอโทษแต่ว่าเราจะทำยังไงให้เขา อวยมาทางนี้
เดี๋ยว
ดูที่มันจะย้อนแสงหน่อยนึง
ได้ใช้เดี๋ยว เอาลูกไป
มาแล้วครับน้องสายลมนะครับชื่อน้องสายลม เดินเข้าไปข้างในให้หน่อย
มา
ให้เขา หันมาทางนี้มาลูกมาย่ามาเร็วมาเร็วมาเร็วนี่
ทำไมลูก ตื่นกล้อง
น้องสายลมนะครับ เป็นลูกของเหินฟ้านะครับท่านผู้ชมครับ โอ้สูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
เกือบ140พี่
เกือบ140
ครับ ประมาณ38ไม่ขาดพี่
ครับประมาณ138นะครับเพราะว่าวัดแล้วเขาดิ้นก็เลยกลัวเขาจะ
ครับ
สะพายขาดก็เลยไม่ได้ วัดเอาแบบนั่นนะครับคร่าวๆประมาณนี้แหละครับ137
ครับ
38 อายุเขา2
ครับ
ขวบหน่อยๆนะครับเปิดเท่าไหร่ครับตัวเนี้ย
85ครับ
85โอ้โหสวยจริงๆยาวนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปทางนี้ เอ๊ะ
มาครับ
อีหล่าอ้วยไปยังสันเห็นเนี่ย นี่ดูครับยาวครับยาวนี่
ตื่นช่อง
ยาวลูกยาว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 
หยอลูกไม่ทำอะไร
มีความยาวนะครับมีความยาว เปิดไว้ที่85,000ใช่ไหม
ครับครับ
นี่อายุประมาณ2 ขวบเท่าไหร่ดี2 ขวบหน่อยๆนะครับประมาณ2 ขวบ 2 เดือนนี่แหละ
ครับ
สูงลอยครับแข้งขาดีครับ คือเหินฟ้าเนี่ยตอนนี้ไปอยู่ที่ชัยภูมินะครับแถวอำเภอภูเขียวใช่ไหม
ครับ ครับครับ
เมื่อก่อนนี้อยู่น้องฉางนะครับน้องฉางแล้วนี่เกิดจากการทับจริงนะครับเกิดจากการทับจริง
ครับ
เป็นลูกของเหินฟ้านะครับตอนนี้ผิวพรรณของเขานี่สวยจริงๆครับออกแนว สี ดอกเหลานะครับออกสีเทา อมเหลืองนะครับนี่ แล้วก็ลักษณะของน้องสายลมนี่นะครับ อ่องเนี่ยชัดเจนนะครับชัดเจนสีชมพูสองอ่องชัดเจนเลยครับลักษณะหน้าอกนี่สวยมาก แข้งขา ถุงเท้าชัดเจนนะครับเล็บดีครับ เล็บข้างหน้าข้างหลังดีครับข้างหลังจะมีกำไลข้อเล็บด้วยนะครับ ข้างหน้านี่ถุงเท้าชัดเจน ใบหูใหญ่นะครับสีขาว ยาวเรียวเหมือนหูกวางนะครับ มีตาแต้มมีตาแต้ม นี่มีตาแต้มไม่เห็นนะครับ แล้วก็ยอลูกยอ เอา
ดู
เฮ็ดหยังกันโดนี่ซุ่มนี่แหม่ กับฟังในแม่ผู้ใดเว้าอีหยังให้ฟังกับฟังในแม่ โอ้เนาะ เอาอีหลามาบัดนี้ปาดอ่องข้อเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าสวยครับหน้าสวยนี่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 
หน้าหวานดีพี่
หน้าหวานดีนะครับ แล้วก็ ไอใบหูสีขาวอ่องสวยจริงๆเลยนะครับ
เอ๊ะดูก่อนเดี๋ยวผมปล่อยก่อนพี่
นี่ สวยสวยน้องสายลมนะครับ85,000นะครับ เป็นลูกของเหินฟ้า มีความยาว คอหนาปึ๊กดูคอครับ ดูคอคอหนานะแล้วตรงตะคุยนะครับหาบเงินหาบทองมีชัดเจนเลยครับ แล้วก็ไปข้างหลังตรงนั้นนะครับเกือบจะตกอูนะสวะนะ ขวัญตกอูนะครับเกือบจะตกอู <coughs> เดี๋ยว จะถ่ายทางท้าย ให้เขา
มาลูกมา
อวยท้ายมาให้หน่อย
มาสามมา
ฝั่งนี้ก็เกือบตกอูนะครับอยู่ใน ตำแหน่งเดียวกันเป๊ะเลยนะครับเนี่ย ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้เกือบจะตกอูนะครับ ถ้าหลุยปุ๊ดลงมาสักหน่อยหนึ่งก็จะตกอูเลยนะครับ
แต่เนื้อตัวเขาดีนะพี่นะ
ใช่ดูท้ายนะครับท้ายดีมากเลยนะเครื่องดีนะครับหางพวงหางดกดำนะครับพวงหางดก ท้ายดีมากนี่นี่นี่ โอ้ไม่มีตำหนิอะไรเลยควายตัวเนี้ย
เมื่อก่อนเนี่ยเหินฟ้าก็มีหิงสามอยู่ที่เดียวกันพี่แล้วมันขวิดกัน
เหรอ อ๋อ
ดูว่าไม่หิงสาว่าเขาอย่างนั้นนะผิดขวิดจริงๆตัวเหินไม่ได้นะ
ไง
ก็เลยได้คนละตัวเนี่ยคือได้ไม่อย่างตัวได้ลูกเหินตวงและได้ลูกมิหิงสาอันนี้ครับจริงครับลูกมิหิงสา
อ๋อ นี่นะ ตัวนี้ลูกมหิงสา
ครับ
นี่ลูกสาวมหิงสา โอ้ได้ลูกกี่ตัวแล้วเนี่ยหรือว่าสาวอยู่
ยังครับเราไม่อยากให้ทับไหวตอนนี้ควายเพิ่ง30 เดือน
โอ้ นี่ลูกมหิงสานะครับ ขึ้นหน้า งามแต่ละ มาดูตัวนี้ต่อครับ มีความยาวนะครับมีความยาว เอาค่อยๆเบิ่งไปเด้อ นี่สูงครับ สูงลอยขายาวนะครับแล้วก็ คอตันหนา ควายตัวนี้นะครับเป็นแม่บล็อกได้เลยไม่เป็นแม่บล็อกได้เลยความสูงเต็มที่เนี่ย140เกินแน่นอนครับเกินแน่นอน
แม่เขาสูง 147อะพี่
นะ
ครับ
โอ้ อย่างน้อยๆก็ต้องมี145ถึงแน่ควายตัวนี้นะ
มีแน่ครับ45บวก
มีแน่145นะครับ ตอนนี้ควายที่นำไปพัฒนาเนี่ย145เนี่ยกำลังอยู่ในมาตรฐานนะครับ ตอนนี้140นี่น่าจะเริ่มต่ำกว่ามาตรฐานแล้วแหละเพราะว่า นักพัฒนาตอนนี้เขามอง45ขึ้นไปแล้วนะครับยอลูกยอนี่เห็นไหมครับหาบเงินหาบทองอยู่ตรงนี้นะครับตำแหน่งเดียวกันทั้งสองฝั่งนะครับลงมาตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยอยู่ตรงสวะนะครับก็เกือบจะตกอู่
แต่ผิว
นะครับแล้วท้ายดีนะครับตะคุยเนี่ย หนาแล้วก็ตรงสันตะคุยเนี่ยเริ่มจะลบแล้วนะครับเป็นเนื้อเป็นแผ่นละตรงท้ายตรงมานี้ก็กระดูกที่โนขึ้นก็เริ่มลบนะครับ ตอนนี้ท้ายเริ่มเก่งเริ่มดีแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ผิวสวยมากตัวเนี้ยผิวทอง
ผิวสวยผิวสวย ก็น่าจะเอาไป พัฒนาได้เนาะ
ใช่ใช่ครับ
ควายตัวเนี้ย ชื่อน้องสายลมนะครับ 85,000 ครับท่านผู้ชมครับ
พี่ไปดูเทียบตัวนู้นไม่ได้นะดูตัวนี้ตัวนี้ผิดกันเลยนะนู่นมัน150กว่านะพี่ใช่ใช่ครับ
เหรอนั่นนะ เอานั่นมันสายไหนนะ
อันนี้มันเป็น
เป็นกระทบใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ มันจะออกจับทบได้
เดี๋ยวผมจะให้ดูลูกมหิงสาซะหน่อย นี่คือลูกสาวของมหิงสานะครับนี่ ยังไม่เคยมีลูกใช่ไหม
ยังครับ
ยังไม่เคยคลอดนะครับตอนนี้สูงประมาณเท่าไหร่
145
145นะครับตอนนี้นะครับ
45ประมาณนั้นครับพี่
เอา
อันนั้น
มาคือค้างคอยแวกกับควายคักแต่น้อยป่ะนี้นะ
เพราะตอนนี้มัน30 เดือนพี่อันนี้มัน20 เดือนกว่า
อ๋อเดี๋ยวมาดูแม่นี้กันแม่นี้เนี่ยเป็นแม่กระทบนะครับ แม่กระทบแม่นี้ น่าจะเป็นกระทบจับนะเนี่ยไม่ใช่มูล่าหรอก ยาวลูกยาว
ไม่ดูพี่
กระทบจับแน่นอน นะ สูงนี่150อยู่แล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับครับ50แต่เขาจะผอมๆหน่อย
ยาวลูกยาวยาวยาว <laughs> แม่กระทบจับนะครับมีชื่อไหม
พอลล่าครับ
พอลล่า
ครับ
โอ้
เขาเป็นลูกครึ่งไงพี่พอลล่าก็เป็นลูกครึ่งใช่ปะล่ะ
เหรอ
อ่า
ลูกเคิงประเทศใดเนาะมาคือดำแต่เนาะ นี่คือ แน่นอนครับน่าจะเป็นจับแน่ๆกระทบจับนะครับกี่เปอร์เซ็นต์ครับประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย คิดว่า
มันจะเทิงแท้ไหมพี่อย่างเงี้ย
ฮะ
มันจับอาจจะผสมมูล่าหน่อยๆไหม มีส่วนไหมไอเราก็
ก็ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าดูทรงเขาน่าจะเป็นจับน่าจะกระทบจับ
อ่า
ไม่น่าจะเป็นมูล่า
ไอเราก็จะลองมาระเบิดโครงสร้างดูพี่
นี่นะครับแล้วก็ควายเนี่ย สูงนะครับสูงจริงๆแม่นี้น่าจะมี150แล้วครับ แต่ก็จะเอาไว้ ดูไปก่อนใช่ไหม
ตอนนี้มันท้องแล้วพี่ ท้องลุ่งโชค
ฮะ
ท้องลุ่งโชค
ท้องลุงโชคลุงโชคคือใคร
น้องชายลุงเพชรนะครับ
น้องชายลุงเพชร ท้องอยู่กี่เดือนแล้วเนี่ย
ประมาณ3 เดือน 4 เดือน
ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ น้องพอลล่านะครับท้องลุงโชคนะเป็นน้องของลุงเพชรนะ
ครับ คือเราออกมาตัวผู้ก็ได้ตัวเมียก็ได้ เนาะเพราะ <laughs> มัน
เราไม่ว่าใช่ไหม
ใช่คือตัวผู้เราก็น่าจะเก็บเอาไว้พัฒนา
ตัวผู้ก็ได้ตัวเมียก็ได้นะครับ
ใช่ใช่ครับ
เราไม่ว่าเลยนะ
ใช่ครับ
<laughs> ท่านผู้ชมครับ ขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่คือ ผลิตภัณฑ์นะครับมาจากที่เดียวกันกับJT Smart Buff นะครับมาใหม่ครับเป็นของวัวนะครับชื่อผลิตภัณฑ์ชื่อวินเนอร์นะครับ ตัวนี้เสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับแล้วก็บำรุงระบบสืบพันธุ์นะครับกำจัดของเสียที่ค้างค้างสะสมในร่างกายนะครับ เพิ่มกล้ามเนื้อและโครงสร้างปรับประสิทธิภาพระบบดูดซึมอาหารในร่างกายนะครับตัวนี้สำหรับวัวโดยเฉพาะนะครับกินได้เฉพาะวัวเท่านั้นนะครับชื่อผลิตภัณฑ์ชื่อวินเนอร์นะครับ สำหรับวัว1ตัวนะครับ2ช้อน หรือน้ำนะครับ50 ลิตรนะครับ2ช้อนน้ำ50 ลิตร หรือจะผสมกับหญ้ากับอาหารเม็ดก็ได้นะครับหรือจะให้วัวทั้งฝูงเลยนะครับ วัวทั้งฝูงก็คือซองนี้นะครับ500 กรัมนะครับ500 กรัมก็คือ ใส่น้ำได้ 2,500 ลิตรนะครับซองนี้นะ ราคาก็คือ390 บาทครับผม JT Smart Buff ทุกท่านรู้กันดีนะครับตัวนี้เป็นสูตรควายรุ่นสีเหลืองนี่นะครับช่วยในเรื่องของ ระเบิดโครงสร้างนะครับขยายโครงสร้างเพิ่มพูนกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้ควายเนี่ยเจริญอาหารกินอาหารดีนะครับ ตัวนี้ถ้าอย่างเจ้าอะไรนะทองจูเนียร์นะครับทองจูเนียร์เนี่ย รุ่นนี้นะครับตั้งแต่ ยานม8 เดือนยัน3 ขวบกินสูตรนี้ได้นะครับกำลังคุ้นอยู่นะครับกินตัวนี้ทำให้ควายเนี่ย ระเบิดโครงสร้างนะครับจะเจริญเติบโตได้ กว่าปกติดีนะครับตัวนี้สูตรพ่อพันธุ์คือสูตรสีน้ำเงินนี่นะครับ เสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับแล้วก็ขยายกล้ามเนื้อนะครับไม่ทรุดโทรมนะครับขณะที่เราจะคุมแม่ อยู่กี่แม่ก็ช่างนะครับจะไม่ซูบผอมนะครับ สำหรับน้ำเชื้อสเปิร์มนะครับบำรุงสเปิร์มนะครับไม่อ่อนแอผสมติดง่ายนะครับแล้วก็เรายังมีแม่พันธุ์นะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ ท่านผู้ชมใช้ดีมากนะครับซื้อแล้วซื้อซ้ำนะครับสูตรนี้คือสูตรแม่พันธุ์นะครับช่วยในเรื่อง ของการทำให้แม่พันธุ์เนี่ย ที่ไม่ขึ้นสัดนะครับก็กินปุ๊บก็สามารถขึ้นสัดได้หรือถ้าไม่ค่อยติดนะครับกินเข้าไปแล้วก็ทำให้ติดง่ายด้วยเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ไปฟื้นฟูระบบสืบพันธุ์นะครับ ระบบสืบพันธุ์ของควายแต่ละตัวเนี่ยบางตัวดูสมบูรณ์นะครับแต่ว่าระบบภายในเขาไม่ค่อยดีนะครับฉะนั้นตัวนี้จะเข้าไปฟื้นฟูนะครับ ทำให้ทับติดง่ายแล้วก็พอทับติดแล้วก็จะบำรุงลูกในครรภ์ด้วยบำรุงน้ำนมของแม่ด้วยนะครับลูกเกิดมาก็จะได้ดื่มน้ำนมที่มีคุณภาพนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ลดการแท้งได้ด้วยนะครับลดการแท้งได้ด้วย สูตรนี้สูตรแม่พันธุ์นะครับท่านผู้ชม สูตรนี้เป็นสูตร พิเศษนะครับของควายนะครับเจที่สมาร์ทบัฟเนี่ยครับ คุณสมบัติเด่นของควายแซบนะครับเสริมภูมิคุ้มกันโรคนะครับเพิ่มน้ำนม และโตไวนะครับสร้างกล้ามเนื้อและโครงสร้างระบบสืบพันธุ์ดีผสมติดง่ายนะครับกำจัดของเสียและเพิ่มเชื้อดีสูตรนี้เป็นสูตรพิเศษกินได้ทุกเพศทุกวัยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นมาใหม่นะครับแล้วก็3สูตรนะครับสูตรแม่พันธุ์สูตรพ่อพันธุ์แล้วก็สูตรควายรุ่นนะครับกระปุกละ390 บาทซื้อครบ3กระปุกนะครับราคา 1,111 บาทนะครับแถมเชือกสนสะพายอีก1เส้นนะครับแล้วก็ สูตรควายแซบนะครับกระปุกใหญ่สีส้มนะครับกระปุกละ890 บาทนะครับซื้อครบ2กระปุกนะครับ 1,756 บาทนะครับแถมเชือกสนสะพายนะครับ1เส้นนะครับ ผลิตภัณฑ์วินเนอร์นะครับสำหรับวัวโดยเฉพาะนะครับซองละ390 บาทนะครับซื้อครบ3ซองลดทันทีครับ 1,000 บาทถ้วนนะครับแล้วก็แถม เชือกสนสะพายอีกนะครับ1เส้นนะครับเป็นเชือกเส้นใหญ่นิ่มนะครับมาตรฐานนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ มังหันได้นี่ คุณอ่ะอันนี้คือแก้เชือกแล้วนะครับเมื่อกี้เชือกห้อยอยู่ เบิ้งก่อน
เขาจะตื่นครับเขานึกว่าหมอ
นึกว่าหมอตัวปะปาด
แต่ปกติก็จะเหมือนมา
เบิ้งส่งนึกว่าหมอพอนะ
ใหม่ๆกับ มันจะนั่นตอนนี้ก็เหมือนกันครับเนี่ยพอหลังๆมาพอมันเริ่มชินแล้ว
อันนี้คือน้องสายลมนะครับนี่เป็นควายที่โอ้สวยสวยสวย ดูหน้าดูหน้า
หน้าสวยหน้าหวาน
หน้าสวยนะครับใบหูกลางใหญ่สีขาวนะครับ แล้วนี่ก็ชื่ออะไรนะเนี่ย
อันนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยครับเนี่ย
ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
ครับ
นี่คือน้องที่ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ เป็นลูกของ
ไม่หญิงสาครับ
มหิงสาลูกสาวมหิงสา โอ้อะ ก็คงจะหมดแล้วเนาะ วันนี้เราก็เปิดสามแม่ลูกนะครับ เปิดสามแม่ลูกคือแม่มณีทรัพย์นะครับ 75,000นะครับ ลูกตัวเล็กเนี่ยเป็นลูกของ เพชรสยามนะครับอายุประมาณ5 เดือนนะครับ ลูกเพชรสยามเนาะเปิดไว้75,000แล้วก็น้องสายลมนี่นะครับ เปิดไว้ที่85,000นะครับ เป็นลูกของเหินฟ้า อายุประมาณ2 ขวบ ประมาณ2 ขวบ2 เดือนนี่แหละ น่ารักครับน่ารักตัวนี้เนาะ สนใจก็กิ้งก้างมานะครับ เบอร์ที่โชว์อยู่นี่แหละครับหน้าคลิปนี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ไฟล์ Channel ชัยมงคลนะครับ ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม